ไปซึ่งเราไปเติมได้เลย นะเงินที่คุณได้มาเป็นแสนล้านนะนะ ที่คุณคุยว่าคุณสามารถเอาชนะยี่ห้ออื่นลิโพได้ได้ได้นะ โดยที่คุณได้ไปเกาะติดนะไปเกาะติดในหมู่บ้าน ส่ง คนเข้าไปต่างๆนะ จนนั้นคนเปลี่ยนพฤติกรรมจากการดื่มอย่างอื่นมาดื่มคาราบาวแดงอะไรอย่างนี้นะ แต่คุณยังไม่มีการปันส่วนแบ่งให้กับสังคมเลย
ใช่
ผมว่าตรงนี้ถ้าเราขาย
สุดยอด
อ่าผมว่าถ้าเราขายแนวคิดให้เขานะ แสนล้านนั้นน่ะคุณให้โสดาโพธิสัตว์ปีละล้านได้ไหม
อืม
ต้องมีคนไปเจรจาครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของท่านเดิมแท้ครับ
อืม
นะ ถ้าท่านเดิมแท้เอาผลงานอย่างเงี้ยนะ ที่ผมทำมาเสกทำคนนั้นทำคนนี้ทำใช่ไหม
อืม
มีเด็กยกมือไหว้ขอบคุณอะไรเงี้ยนะเนี่ยไปเสนอเนี่ยกับคนที่พูดในคาราบาวแดงอะนะคนนั้นเนี่ยเป็นเป็นประธานบริษัทแหละนะอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ย เขาปันให้แอดคาราบาวเนี่ย จากห้าพันล้านนี่ขึ้นเป็นหมื่นล้านแล้วนะแอดคาราบาวนี่รวยเลยนะครับ
โอ้โห
นะไม่ใช่ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตกระจอกแล้วนะ เอ่อแอดคาราบาวไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ก็แค่ได้ส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ไปในฐานะพรีเซนเตอร์นะ แต่ผมคิดว่าตรงนี้สำคัญในขณะที่ คนคนนี้ สามารถสร้าง เงินได้อย่างมากมายอย่างเงี้ยนะแล้วก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ที่เก่งกาจอะ แต่คุณยังขาดแรงบันดาลใจถ้าคุณใช้แรงบันดาลใจว่าเงินส่วนหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้จากแสนล้านคุณให้โสดาโพธิสัตว์ ที่ขับเคลื่อนอยู่ทั่วประเทศนะนะ โอ้ผมว่าเขาก็ได้ประโยชน์นะครับเขาโฆษณาได้เลย
อืม อืม
นะ อาจารย์เดิมแท้เห็นไหมด้วยไหมครับ
คือต้องตัดต่อคลิปออกมาก่อนแล้วมาดูกันกันว่า ไปแล้วก็จะเขาจะเปิดประตูรับเราเปล่า
อ่า อ่านะครับลองต้องลองดูครับ
<laughs> อ่า
นะ แล้วก็มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งผมเคยส่งคลิปไปในโสดานะ อยู่ที่กระบี่ครับ นะแล้วก็มีบริษัทตั้งเก้า เก้าบริษัทสิบบริษัทนะครับ นะนามสกุลเจียวกกอะครับเจียวกกเจียวกกอะนะ ปรากฏว่าเป็นข่าวซะแล้วอ้าวกลายเป็นอย่างนั้นไปเป็นข่าวว่าต้มตุ๋นไปอย่างนั้นไปแล้วอันนั้นก็คือว่า
อ๋อเหรอ
เขาเขาเขาตั้งเปอร์เซ็นต์เลยนะว่าเงินที่ได้จากการ จำหน่ายสินค้า ทั้งสิบบริษัทเนี่ยเขาจะทำเพื่อสังคม สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีภาพนะออกทีวีนะครับแล้วก็ไปช่วยคนนั้นไปช่วยคนนี้นะไปโน่นไปนี่นะเอาเงินไปมอบอะครับ นะคล้ายๆเราเหมือนกันแต่ว่าเขามีที่มาที่ไปใช่ไหมแต่อยู่ๆปรากฏว่าไปถูกแจ้งความไปแล้วอันนั้นนะ นั้นก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะอันนั้นเป็นปรากฏการณ์นะครับ นะผมแล้วผมยังมีประเด็นนะครับที่จะพูดว่าผมทำอะไรไปบ้างยกตัวอย่างเช่น ตอนเนี้ยในช่วงวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสครับวิกฤตเป็นโอกาสก็คือเราสร้างผลิตภัณฑ์โสดาโพธิสัตว์ออกสู่ตลาดแล้วครับท่านธนได้ครับ
ว้าว
ว้าว นะเพียงแต่ยังไม่ได้เพียงแต่ยังไม่ส่งไปต่างประเทศตอนนั้นแหละครับ ตอนนี้ออกไปส่งออกไปส่งให้ลูกค้าในหาดใหญ่แล้วครับ นะ
ว้าว
ที่ผมถือแม่นี่ตอนนี้ถ้าเปิดมีวิดีโอนะ ที่ผมถืออยู่ในมือตอนนี้นะ อ่ามันเป็นขวดผลิตภัณฑ์ครับ นะน้ำยาอเนกประสงค์แล้วก็มีโลโก้โสดาโพธิสัตว์ที่เสื้อเนี่ยนะอยู่ที่ขวดด้วยครับ
โอ้โห
โอ้โสดาโพธิสัตว์เป็นแบรนด์นี้เลยครับ นะเขียนว่าน้ำยาอเนกประสงค์เป็นสีพื้นสีน้ำเงินเหมือนเสื้อนะครับ
อืม
อ่าน้ำยาหนึ่งส่วนประกอบมีน้ำมะกรูด อะไรเงี้ยนะอ่าประโยชน์ซักผ้าล้างจานล้างห้องน้ำล้างรถ เช็ดกระจกถูพื้น แล้วก็มีโสดาโพธิสัตว์สงขลามีเบอร์โทรผมนะครับ อ่า เนี่ย โครงการนี้น้องเล็กเป็นคนดูแลครับ เป็นเจ้าของโครงการนะอ่าน้องเล็กกับลูกเลยนะอ่าผลิตเลยนี่เราแบ่งงานกันเนาะ อ่าแล้วเราไปส่งนะครับไปส่งกับลูกค้านี่ล่าสุดนะเมื่อวันสองวันที่แล้วนะ
อืม
อ่าแม้มันจะไม่ใช่เป็นเงินมากมายอะไรแต่มันเริ่มเป็นเป็นกระบวนการ
อืม
สร้างผลิตภัณฑ์โสดาโพธิสัตว์แล้ว
นับหนึ่งละ
นะอันนี้มันอันนี้แตกแขนงไปแล้วนะครับ และที่จะตามมาก็คือสบู่โสดาโพธิสัตว์ นะ แชมพูสระผมโสดาโพธิสัตว์เพราะเราปลูกอัญชันเรามีมะกรูดนะครับ นะ และยังมีอีกครับมะรุมตอนนี้เนี่ยเก็บจากต้นแล้วนะครับเม็ดมะรุมจะบรรจุนะเม็ดมะรุมบรรจุและเป็นเม็ดมะรุมโสดาโพธิสัตว์อีกแล้วนะครับ อันนี้รายงานให้ทราบว่าวิกฤตเป็นโอกาสครับ ในช่วง
อืม
ในช่วงวิกฤตโควิดมานี่ไม่มีรายได้เข้าเลย นะแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ อ่าเราปลูกผักกินเองเรายังพออยู่ได้นะ นึกถึงคนที่ ยากจน ยากไร้ อ่าที่เราควรสนับสนุนเขานะครับอันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังครับนะเล่าสู่กันฟัง นะครับถ้ามีโอกาส
เยี่ยมยอด
อ่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมอีกนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ผมไปเยี่ยมคนที่ได้รับทุนจากเรา อย่างเช่นคนไร้บ้านคนไร้บ้านที่อยู่ที่ หน้าเซเว่นนะครับ นะที่หน้าเซเว่นนะก็คือนอกจากเราให้ทุนแล้วบางทีเราเอาก็เอาเสื้อผ้าไปให้เขาเอาผ้าห่มไปให้ เอาอาหารไปให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือไม่ได้ให้ทุนแล้วแล้วก็จบกันนะครับนะ แล้วก็ เด็กธนิดา ลูกสาวช่างก่อสร้างนะครับ
อืม
ตอนนี้ไปทำงานตั้งแต่ กลางวันเลิกงานประมาณห้าทุ่มได้วันละสองร้อยห้าสิบบาทน่าสงสารทีเดียวเนาะ แต่ก็เป็นเด็กกตัญญูที่ขอบคุณ ตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะครับ ก็ทำหน้าที่ครับก็คือในช่วงโควิดเนี่ยนะอีกเรื่องนึงครับที่เล่าให้ฟังก็คือในช่วงโควิดวิกฤตเป็นโอกาสอีกก็คือเสื้อผ้าที่มีคนบริจาคมาเป็นร้อยกระสอบ น้องเล็กก็ทำหน้าที่ซักครับ นะร่วมกับจิตอาสา ซักเสื้อผ้านะ แยกเป็นประเภทเป็นร้อยๆตัวนะครับแยกเป็นเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าผู้ใหญ่ทั้งหญิงทั้งชาย ส่วนหนึ่งก็จะไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ และ ส่วนหนึ่งก็ ตั้งที่ร้านค้าครับขายในราคาถูกรายได้ช่วยการกุศลก็คือเนี่ยช่วย เด็กๆโสดาโพธิสัตว์อีกเหมือนกันนะครับแต่เป็นช่วงโควิดเนี่ยนะครับ เอ่อก็ได้ได้เคลียร์งาน ได้ปลูกผักต่างๆไว้กินเองที่เหลือก็แบ่งปัน นะเอ่อนะซักผ้าที่มีคนบริจาคมาแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์โสดาโพธิสัตว์ นะครับตอนนี้ เก็บฟ้าทลายโจรตากเอาไว้แล้วครับ นะทำเป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจร
โอ้ได้ด้วยนะ
นี่ถ้าไม่ใช่โควิดนะครับไม่มีเวลาอย่างนี้ครับอันนี้มีเวลามีความสุขอยู่กับการงาน นะครับก็ถือโอกาสรายงาน ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ
สาธุครับ
ครับ